ในหน่วยของตำรวจกับบกเหล่าทัพเนี่ย
ครับ
เรื่องสมรรถภาพร่างกายก็ถูกตัดออกไปด้วยความที่
อา
ช่วงอายุของผู้สมัครเนี่ยกว้างมาก
สำนักสวัสดิการทหารมีสอบร่างกายนะครับ มีสอบร่างกายด้วย สงสัยจะมีตำรวจที่เดียวแล้วล่ะที่ไม่มีสอบร่างกาย <chuckles>
อ๋อครับ
จุอย่าไป <chuckles>
<chuckles> ก่อนที่จะมาสอบนี่ต้องเตรียมตัวทั้งดนตรีทั้งร่างกาย
ใช่ครับ
แล้วก็สายตาในการอ่านเอกสารให้ครบถ้วนชัดเจนนะ
ใช่ครับ ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าตำรวจเนี่ยเราจะไม่มีฝึกนะครับเราก็มีฝึกนะ
ครับ
หมายความว่าพอเรารับราชการเป็นตำรวจปุ๊บเขาจะส่งเราไปฝึกในโรงเรียนเลย
ครับ
อาจจะ3 เดือนอะไรเงี้ยครับตอนที่พี่ไปก็คือ3 เดือนเราจะเรียกว่าหลักสูตรกอปหมายความว่าบุคคลภายนอกที่เข้ามาเป็นตำรวจเนี่ย ไม่ใช่นักเรียนนายสิบ
ครับ
เป็นข้าราชการแล้ว เราก็จะโดนส่งไปฝึกในโรงเรียน นักเรียนนายสิบเลยพวกคนมาฝึกก็จะเป็นพวกแบบครูกองร้อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ไปกินนอนที่นู่น
ครับ
ก็เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน3 เดือน ก็ไปฝึกระเบียบตำรวจที่นู่นเหมือนกันไม่ใช่ไม่ฝึกนะครับไปฝึกเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าไม่เหมือนนักเรียนนักเรียนเขาจะต้องกินนอนอยู่ทุกวัน3
อืม
ปีเนาะแต่นี่เหลือ3 เดือนถ้าเป็นตำรวจ
ครับ งั้นเท่ากับว่าประเด็นเรื่องสมรรถภาพร่างกายเนี่ย ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หรอกถึงแม้ว่าตำรวจจะไม่มีตอนสอบก็จริงแต่ก็ต้องไปฝึก
ใช่ ถูกต้อง
แล้วถ้าร่างกายคุณไม่พร้อมอะตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่ลำบากช่วงหนึ่งของชีวิตเลยแหละ
ใช่ครับ